เสื้อไทยจิตรลดาคอจีน กระดุมห้าเม็ดนะคะ วิธีเข้าช่างจะเข้าคอแบบนี้เลยนะคะ แขนยาว จีบหัวไหล่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากให้ใส่ ง่ายๆ เราติดกระดุมแท็บตรงนี้นะคะเพื่อนๆ จะได้ใส่สะดวกใส่ง่ายนะคะ เป็นคอจีนแขนยาว ติดกระดุมห้าเม็ดนะคะ เป็นคอจีน เสื้อไทยจิตรลดา สีสวยๆ สีม่วงนะคะเพื่อนๆ ติดกระดุมห้าเม็ด เสื้อคอจีนเข้าคอให้สวยนะคะเพื่อนๆ การเข้าคอก็แล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละคนนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ ช่างจะเข้าแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เย็บตกล่องตรงนี้นะคะ ด้านหลัง บางคนก็จะใช้วิธีสอยนะคะ แล้วแต่ช่าง แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะคะ เสื้อไทยจิตรลดา เสื้อ คัดทรงคัดไหล่นะคะ สวยๆ